ชายหนุ่มคนหนึ่งมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นข้าราชการ เขาทุ่มเทอย่างหนักไปกับการเรียนหนังสือ จนสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ด้วยคะแนนที่ดีเลิศ เมื่อจบแล้วเขาจึงได้ไปสอบตามที่มีประกาศรับสมัคร ปรากฏว่าในปีนั้นชายหนุ่มสอบไม่ติดสักที่เลย ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจจากคนที่มีผลการเรียนที่ดี แต่เพราะคิดว่าตัวเองไม่มีเส้นมีสาย ไม่มีผู้ใหญ่คอยผลักดันชายหนุ่มได้แต่นั่งท้อแท้สิ้นหวังที่จะทำความฝันให้เป็นจริง สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในเวลาต่อมาก็คือ เขากลายเป็นคนขาดความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ เวลาผ่านไป 4 ปีที่ชายหนุ่มพยายามสอบเข้าบรรจุข้าราชการให้ได้ แต่ก็ไม่สามารถบรรลุสิ่งที่ตัวเองต้องการสักที เพื่อนที่เรียนร่วมรุ่นกันกับเขาก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมคนที่มีผลการเรียนดีเช่นเขามีความขยันในการอ่านหนังสือเป็นอย่างมาก ถึงไม่สามารถที่จะพิชิตข้อสอบได้ เมื่อความฝันถูกปกคลุมด้วยเมฆแห่งความไม่สมหวังเป็นเวลานาน ชายหนุ่มถึงกับถอดใจ ไม่กล้าไปสมัครสอบที่ใดอีกเลย เพราะคิดว่าทุกอย่างก็คงจะลงเอยเหมือนเดิม จึงได้แต่หมกตัวอยู่ที่บ้านท่ามกลางกองหนังสือที่เขามี ชายชราผู้เป็นพ่อเห็นลูกมีอาการเช่นนั้นอยู่เป็นเวลานานแล้วโดยความสงสารบุตรชาย และต้องการให้เขาได้เรียนรู้ชีวิตตามความเป็นจริง เพื่อให้รู้จักยอมรับและปรับใจให้ดีขึ้น จึงกล่าวกับลูกชายของตนว่า พ่อมีงานอยากจะให้ลูกช่วยหน่อย น่าจะดีกว่าการนอนจมอยู่กับกองทุกข์ที่ลูกสร้างขึ้นเอง งานอะไรหรอครับพ่อ ชายหนุ่มถามในสิ่งที่พ่อต้องการจะให้เขาช่วย พ่ออยากจะให้ลูกตักน้ำมาใส่ตุ่มให้หน่อยให้นำถังไปครั้งละ2ใบพร้อมกัน คงจะทำให้น้ำเต็มเร็วขึ้น ด้วยความที่เขาเองก็ว่างเว้นจากการช่วยเหลืองานที่บ้านมาเป็นเวลานาน ชายหนุ่มจึงได้คิดว่าเมื่อสอบเป็นข้าราชการไม่ได้ ก็ควรที่จะทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวบ้าง ด้วยเหตุนี้เขาจึงช่วยงานพ่อแม่มาเรื่อยๆ จวบจนวันหนึ่ง พ่อก็ได้ถามขึ้นว่า พ่อว่าปีนี้ลูกน่าจะลองสอบดูนะ อาจจะติดก็ได้ทำไมพ่อคิดเช่นนั้น เพราะผมน่าจะสอบติดมาตั้งนานแล้ว แต่ก็ทำไม่ได้สักที ผมคงไม่มีวาสนาที่จะได้เป็นข้าราชการแล้วล่ะ ชายหนุ่มกล่าวตัดพ้อตัวเอง ครั้นพ่อเห็นว่าลูกชายของตนอยู่กับความหวาดกลัวนานจนเกินไปแล้ว จึงได้กล่าวกับลูกของตนว่า ก่อนที่ลูกจะตัดสินใจว่าจะสอบหรือไม่สอบ พ่ออยากจะให้ลูกดูอะไรสักอย่างหนึ่งว่าแล้วก็ชวนลูกชายไปยังแหล่งน้ำที่ลูกชายของตนได้ไปตักทุกวัน ในมือก็ถือถังไปด้วย2ใบ ใบหนึ่งยังคงสภาพสมบูรณ์ ส่วนอีกใบหนึ่งมีรอยรั่วที่ก้น เมื่อถึงจุดนัดพบผู้เป็นพ่อก็ได้ถามลูกชายว่า ลูกว่าระหว่างถังสองใบนี้ ใบไหนมีประโยชน์มากกว่ากัน ใบที่ไม่รั่วสิครับพ่อ ชายหนุ่มตอบออกไประคนด้วยความรู้สึกประหลาดใจในคำถามของพ่อ แล้วใบที่รั่วล่ะมีประโยชน์ไหม มีครับ แต่สู้ใบที่สภาพดีไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นพ่ออยากให้ลูกมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นจากถังที่ก้นรั่วหน่อย ว่าแล้วพ่อก็พาลูกเดินไปตามเส้นทางที่กลับบ้าน พร้อมกับชี้ให้ลูกดูพืชผักต่างๆ และหญ้าสีเขียวที่เกิดขึ้นระหว่างทาง เมื่อไปถึงบ้านแล้ว พ่อจึงได้ถามลูกชายว่า พวกพืชผักและหญ้าทำไมถึงได้โตได้ทั้งๆที่มันอยู่ข้างถนน ชายหนุ่มนั่งคิดพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบข้อสงสัยของพ่อไปว่า เหตุที่ผักพืชและหญ้าเกิดขึ้นได้ ก็เพราะอาศัยน้ำที่ไหลออกจากถังที่รั่ว เมื่อมันได้รับน้ำอยู่เป็นเวลานานวัน ก็ทำให้มันเติบโตขึ้นได้ เมื่อลูกชายให้คำตอบเช่นนั้น ชายผู้เป็นพ่อก็พูดกับลูกชายอันเป็นที่รักว่า ลูกรักจงจำไว้นะว่า ชีวิตของลูกก็เช่นเดียวกัน แม้ลูกจะมองว่าตัวเองไม่มีความสามารถพอ มองเห็นแต่ความด้อยค่าของตัวเอง แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ลูกเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้ว แต่พอลูกดูถูกตัวเอง จึงไม่สามารถก้าวข้ามปัญหานั้นไปได้ ถ้าลูกมองเห็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากถังรั่วได้ ลูกจะรู้ว่าสิ่งที่ร่ำเรียนมานั้นก็มีผลต่อชีวิตของเราเสมอ ขอเพียงก้าวข้ามความกลัวที่อยู่ในใจของตนได้ ทุกอย่างที่ลูกใฝ่หามีโอกาสเป็นจริงขึ้นมาได้ พ่อเชื่อเช่นนั้น ชายหนุ่มได้รับฟังคำสอนเรื่องถังสองใบจากพ่อ เขาคิดขึ้นมาได้ว่าสิ่งที่พ่อพูดนั้นเป็นความจริง แต่เพราะเขาต้องการแต่ความสมบูรณ์แบบอย่างเดียว จึงไม่ได้เรียนรู้ที่จะมองข้อบกพร่องต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ในตัวของเขาเลย จากวันนั้นเป็นต้นมา ชายหนุ่มก็ได้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง เขาได้ปรับเปลี่ยนมุมมองของใจที่จะเป็นคนคิดบวก มองหาแต่ข้อดีท่ามกลางความไม่ได้ดังใจ หลายๆ อย่างเมื่อเปิดใจกว้าง แม้จะเจออุปสรรคใดๆ เขาก็พร้อมที่จะเรียนรู้มัน สุดท้ายความพยายามก็เป็นจริงขึ้นมาได้ เขาสามารถสอบติดข้าราชการโดยไม่มีใครผลักดัน หรือเป็นเด็กฝากของใครแต่อย่างใด นำความปลาบปลื้มมาให้กับเขาและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง ชายชราผู้เป็นพ่อได้แต่ยิ้มอย่างมีความสุขที่เห็นลูกชายสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ ยิ้มให้กับการเติบโตของชีวิตและจิตใจของลูกชายของตนเองด้วย ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ หากเราคิดจะค้นหาความสมบูรณ์แบบให้กับชีวิต โดยไม่มีความบกพร่องมาเป็นอุปสรรค แสดงว่าเราเข้าใจความจริงในสัจธรรมผิดพลาดไป เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ ไม่มีความสมบูรณ์แบบพร้อมแต่อย่างใด ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป แล้วเสื่อมสลายไปในกาลเวลาที่สมควร ทว่าบัณฑิตชนผู้ฉลาดจะไม่ตีโพยตีพายเพื่อแสวงหาความเต็มพร้อมแต่เพียงส่วนเดียว แต่จะรู้จักเรียนรู้ที่จะอยู่กับความบกพร่องของสิ่งต่างๆ อย่างรู้คุณค่า ยิ่งสิ่งใดบอบบางต่อการดำรงอยู่ คนรู้คุณค่าย่อมสร้างวิธีขึ้นมา เพื่อที่จะดูแลสิ่งสิ่งนั้นให้มีความสำคัญที่ควรค่าต่อการจดจำ แม้สิ่งนั้นอาจจะไม่ได้อยู่คู่กับเราด้วยกาลเวลาที่เนิ่นนาน แต่เพียงได้พบและได้สัมผัสถึงความดีของกันและกัน เท่านี้ก็สุขใจพอแล้ว หากเรียนรู้ที่จะเห็นความงามของความบกพร่องในชีวิตของเรา และสิ่งแวดล้อมรอบข้างทุกอย่างในโลกนี้ล้วนให้คุณแก่เราเสมอ ทุกมุมมองที่เราทอดสายตาออกไป ย่อมพาดวงใจภายในไปสัมผัสกับสิ่งที่ควรค่าต่อการชื่นชม และนำพาความหมายมาสู่ใจ เพื่อให้ทุกความรับรู้ที่ได้รับเข้ามาช่วยเติมเต็มความรู้สึกดีๆ ที่ควรมีต่อชีวิต สิ่งที่บกพร่องจึงเป็นโอกาสที่เราจะได้เติมบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าให้เต็มเสมอ อยู่ที่เราจะรู้ว่าควรเติมเต็มด้วยวิธีการใด สิ่งที่ถูกเติมลงไปจึงจะไม่ล้นจนเกินเลย นั่นต่างหากคือศิลปะที่จะทำให้เราได้เข้าถึงคุณค่าของความบกพร่องอย่างแท้จริง การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ชายหนุ่มคนหนึ่งมีนิสัยใจร้อน รออะไรนานๆไม่ค่อยได้ เขาจะโมโหทุกครั้งเมื่อไม่ได้ดั่งใจของตัวเอง ทว่าแม้จะมีนิสัยใจร้อนเพียงใด แต่เขาก็ยังมีหญิงสาวมาชอบพออยู่ ทั้งสองรักกันแบบพ่อแง่แม่งอนอยู่เป็นนิจ โดยชายหนุ่มก็คิดเพียงว่าเป็นรสชาติชีวิตของคนหนุ่มสาว อยู่มาวันหนึ่ง ฝ่ายชายได้นัดหญิงสาวไปทานข้าวด้วยกันในเวลาเที่ยงวัน แต่ด้วยความที่มีนิสัยใจร้อน เขาจึงไปรอก่อนเวลานานพอสมควร และคิดเข้าข้างตัวเองว่า หญิงคนรักก็ต้องมาเร็วเหมือนกับที่ตนมาเช่นเดียวกัน แต่เหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดเอาไว้ เพราะหญิงสาวยึดถือเวลาเที่ยงวันเป็นหลัก เธอตั้งใจไว้ว่าใกล้เวลานัดหมายจึงค่อยจะไป เมื่อรอหญิงสาวได้สักพัก จิตใจของชายหนุ่มก็เกิดอาการร้อนรน ดังถูกไฟเผา เขาคิดว่าทำไมหญิงคนรักจึงไม่มาตามที่ตนนัดเอาไว้ ยิ่งคิดว่าหญิงสาวบกพร่องเรื่องเวลาเท่าใด เขาก็ยิ่งโมโหมากขึ้นเท่านั้น ทุรนทุรายทุกขณะที่รอคอยคนรัก เมื่อหญิงสาวมาถึงก่อนเวลาเที่ยงวัน แทนที่ชายหนุ่มจะรู้สึกดีที่เห็นคนรักมาตามนัด กลับโวยวายว่าทำไมมาช้า ฝ่ายหญิงจึงอธิบายว่า เวลานั้นลงตัวพอดี แต่เมื่อความโกรธเข้าครอบงำ ความมีเหตุผลของชายหนุ่มก็มาลายหายไปเสียสิ้น ชายหนุ่มได้แต่แสดงอาการฉุนเฉียวอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่คุยกับหญิงสาว ทำให้บรรยากาศในการพูดคุยไม่ได้เป็นไปด้วยมิตรภาพแต่อย่างใด ฝ่ายหญิงสาวจงขอยกเลิกการทานข้าวไว้ก่อน หากวันใดที่ชายหนุ่มอารมณ์ดีขึ้นจึงค่อยมาคุยกันอีกครั้ง เมื่อสติกลับมาครองตนได้แล้ว ชายหนุ่มรู้สึกผิดกับตัวเองเป็นอย่างมาก ที่ให้อารมณ์ร้ายมาคอยบงการชีวิต ทว่าด้วยความที่สั่งสมนิสัยเช่นนี้มานาน จึงยากที่จะแก้ไขให้หายได้ในทันทีทันใด เขาจึงได้ขอนัดหญิงสาวอีกครั้งในวันถัดไป ในขณะที่รอวันใหม่มาถึง และด้วยหมดหนทางที่จะแก้ไขในอารมณ์ของตน เขาจึงได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนไปที่ศาลเจ้า เพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยทำให้เขาใจเย็นลง และขอให้ทุกสิ่งสมหวังดังที่ต้องการตลอดไป ตกกลางคืนชายหนุ่มก็ฝันไปว่า มีเทวดานำนาฬิกาวิเศษมามอบให้ คุณสมบัติของนาฬิกานี้จะทำให้เขาสามารถหมุนเวลาให้เร็วขึ้น ดังที่ใจเขาต้องการ ต้องการอะไรก็จะได้ตามใจปรารถนา แล้วเทวดาก็หายไปในฉับพลัน เมื่อตื่นขึ้นมาชายหนุ่มก็รู้สึกประหลาดใจ เมื่อเห็นนาฬิกาโบราณวางอยู่บนเตียงนอน เขาคิดว่าคงจะเป็นนาฬิกาศักดิ์สิทธิ์ที่เทวดามอบให้เป็นแน่ เมื่อรุ่งอรุณแห่งวันใหม่มาถึง และความที่เป็นคนใจเร็วด่วนได้ ชายผู้ไม่รู้จักรอคอยก็หมุนเวลาเพื่อให้นาฬิกาเร่งเวลาให้เร็วขึ้นทันที ทันทีที่นาฬิกาถูกหมุน สิ่งมหัศจรรย์ก็ปรากฏขึ้น หญิงสาวคนรักก็มาปรากฏตัวต่อหน้าของชายหนุ่มในทันที ชายผู้ปรารถนาความเร็วด่วนรู้สึกดีใจยิ่งนัก ที่ตนไม่ต้องรอคอยอะไรนานๆอีกต่อไป เมื่อเจอคนรักเขาก็คิดอยากจะแต่งงานกับเธอ จึงหมุนเวลาให้ตัวเองได้สมหวัง ครั้นแต่งงานเรียบร้อยแล้ว ใจก็ปรารถนาที่จะมีลูกไว้เชยชม จึงหมุนเวลาให้เดินไปข้างหน้า ภาพที่ปรากฏคือเขาและภรรยา ถูกรายล้อมไปด้วยลูกๆที่น่ารัก เมื่อมีลูกเพิ่มขึ้น ชายหนุ่มก็คิดต่อไปว่า หากมีทรัพย์สมบัติเรือกสวนไร่นาจำนวนมากๆ ก็คงจะเป็นการดี คงจะทำให้ชีวิตมีความเป็นอยู่ที่สบาย จึงหมุนเวลาเพื่อให้ตัวเองได้มาซึ่งสิ่งต่างๆตามที่ใจเรียกร้อง ทว่าเมื่อใจเรียกหาพร้อมกับกาลเวลาที่หมุนไป ชายที่เคยมีความเป็นหนุ่มครองตน มีกำลังกายที่มากพอจะขับเคลื่อนสิ่งต่างๆได้อย่างสบาย กลับรู้สึกว่าตัวเองได้แก่ตัวลง กำลังกายอ่อนแอจนต้องนอนสมอยู่กับเตียง ลมหายใจรวยริน เหมือนจะลาจากโลกนี้ไปในเวลาอันใกล้ สิ่งหนึ่งที่เขาได้เริ่มคิดในเวลานั้นคือ แม้จะได้ทุกอย่างที่รวดเร็วดั่งใจหวัง แต่เขาก็ต้องสูญเสียเวลาที่จะได้ใช้ชีวิต อย่างที่ควรจะดำเนินไปตามธรรมชาติเช่นกัน เขาตระหนักรู้ว่า แท้จริงแล้ว เขาควรจะมีความสุขกับทุกขณะของเวลาตามที่มันควรจะเป็น เขาควรจะมีความสุขกับคนรักในรูปแบบของคนปกติทั่วไป มีลูกหลานที่เติบใหญ่ และมีรักคอยประคองในแบบฉบับของการช่วยกันฟูมฟัก มีทรัพย์สมบัติที่งอกเงยขึ้นมา เพราะคนรักที่อยู่รอบข้างคอยช่วยกันสร้างสรรค์ นั่นจึงจะทำให้ความอิ่มอกอิ่มใจเกิดขึ้นในชีวิต ตามครรลองที่เหมาะสม ทว่าเมื่อชายหนุ่มหมุนนาฬิกาจนมาถึงเวลาที่ตัวเองแก่ชราและต้องตายลง เขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่ชีวิตต้องการนั้นคืออะไร ท้ายที่สุดจึงได้แต่นอนรอความตายมาพรากชีวิต ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าอย่างปล่อยวาง แต่เมื่อโชคยังเข้าข้าง พอชายหนุ่มคิดว่าตัวเองจะต้องตาย และได้ลืมตาขึ้นมา สิ่งที่เขาคิดว่าเป็นการหมุนเวลาไปข้างหน้านั้น แท้ที่จริงแล้วเป็นเพียงความฝัน เขาจึงรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่สิ่งที่พบที่เจอนั้นไม่ใช่เรื่องจริง สิ่งที่เขาได้กลับมาพร้อมกับความฝันที่เกิดขึ้นก็คือ การรู้จักรอคอยตามเงื่อนไขของเวลา ที่ดำเนินไปตามครรลองที่มันพึงจะเป็น เมื่อตื่นขึ้นมา ชายหนุ่มก็รู้ว่าในวันนี้เป็นวันที่ได้นัดหมายกับหญิงสาวคนรักในเวลาเที่ยงวัน จึงไปรอคอยหญิงสาวเหมือนอย่างที่เคย แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือเขาไม่รู้สึกร้อนรนใจ เพราะรอคอยคนรักอีกแล้ว แต่กลับรู้สึกดีที่ได้ทำหน้าที่ คอยคนที่ใจใฝ่หาโดยไม่มีอาการทุรนทุราย เหมือนที่เคยเป็นมา ชายหนุ่มได้รับรสแห่งความสุข เมื่อเห็นคนรักปรากฏตัว อิ่มใจทุกขณะที่ได้อยู่กับเธอ เขาได้เรียนรู้จากมุมมองใหม่ของชีวิตว่า ดีแค่ไหนแล้วที่ยังมีเวลาได้รอคอยบางสิ่งที่สำคัญ ดีแค่ไหนแล้วที่เราไม่รู้ล่วงหน้าว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร ขอเพียงรู้ว่าปัจจุบันมีอยู่ สร้างความสุขให้กับใจก็เป็นพอ ทุกอย่างที่จะมาถึงก็คงต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามปัจจัยที่คู่ควร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการรู้จักคอยอย่างเป็นผู้รอเป็น ถือว่าเป็นศิลปะของการมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมาย เพราะเราจะได้เรียนรู้ที่จะมีความสุขทั้งจากสิ่งที่เราไม่ต้องรอนาน และจากสิ่งที่เราต้องรอ แต่ก็ไม่เป็นไปอย่างที่หวัง คุณค่าของการรอคอย อย่างผู้ที่พร้อมจะยอมรับ ในทุกเงื่อนไข เป็นเหมือนดั่งน้ำเย็นที่ช่วยประพรม ให้รู้สึกดีเมื่อต้องเดินฝ่าแดดร้อน เพื่อให้เรามีพละกำลังที่จะก้าวต่อไป สู่ร่มเงาแห่งความสดชื่นที่รออยู่เบื้องหน้า อย่างน้อยการได้รับรสแห่งความฉ่ำเย็น แม้เล็กน้อยในเบื้องต้น ก็ช่วยให้เรามีแรงใจที่จะก้าวไปสู่ผลที่อยู่บั้นปลายที่ทรงคุณค่าเสมอ โดยเหตุนี้เราจึงควรฝึกฝนที่จะรอคอยทุกๆสิ่ง อย่างผู้มีใจสงบเย็น มิควรให้ความรู้สึกใจร้อนด่วน มาเป็นนายบงการชีวิตของเรา เพราะเมื่ออยากได้ด้วยความรีบ สิ่งที่ได้มากลับมักสร้างความรุ่มร้อนเป็นผลตอบแทน แต่เมื่อใดที่เรารู้จักรอด้วยใจที่พร้อมจะยอมรับในทุกเงื่อนไข ทุกสิ่งที่เกิดตามมา ยอมพร้อมที่จะช่วยต่อยอดกำไร ให้เป็นของขวัญชีวิตที่ทรงคุณค่าอย่างยากจะหาสิ่งใดมาเปรียบปราน การครั้งหนึ่งนานมาแล้วชายหนุ่มคนหนึ่งมีอาชีพค้าขาย พาหนะที่เขาใช้ในการขนส่งสินค้าไปจำหน่ายตามหมู่บ้านต่างๆอยู่ในละแวกใกล้เคียงก็คือลา ซึ่งได้สร้างกำไรให้กับเจ้าตัวเป็นอย่างมาก ในหมู่บ้านเดียวกันนั้นมีชายชราคนหนึ่งเลี้ยงม้าพันธุ์ดี ไว้ใช้เป็นพาหนะในการเดินทางไปที่ต่างๆ ม้าของชายชราขึ้นชื่อลือนามในความสวยงามชวนให้ความหลงไหลเมื่อใครได้เข้ามาชมคนที่ได้พบเห็นม้าต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันในความสวยงามและความสง่าของม้าตัวนี้ วันหนึ่งขณะที่พ่อค้าหนุ่มจูงลาขนสัมภาระสวนทางกับชายชราผู้มีม้าพันธุ์ดี ใจของเขาถึงกับพองโตด้วยความดีใจเมื่อเห็นม้าตัวงาม เขาคิดในใจว่าจะขอมอบลาพร้อมสิ่งของที่มีอยู่เพื่อแลกกับม้าของชายชรา แต่หลังจากพูดคุยกันแล้ว ชายชราก็ปฏิเสธอย่างสุภาพว่า พ่อหนุ่มม้าตัวนี้ข้าไม่ได้เลี้ยงมาเพื่อที่จะแลกขายเพราะมันเป็นม้าที่ข้ารักมากๆ คงไม่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกับสิ่งใดๆได้เลย ว่าแล้วพ่อเฒ่าก็เดินจากไป ฝ่ายพ่อค้าผู้เคยสมหวังในทุกอย่างที่ตัวเองอยากจะได้ เมื่อถูกปฏิเสธเช่นนี้ก็รู้สึกเสียหน้า แต่เพราะต้องการเป็นเจ้าของม้าตัวดังกล่าว เขาจึงคิดหาวิธีที่จะครอบครองมันให้ได้ พ่อค้าได้กลับไปที่บ้านและรวบรวมเงินอีกจำนวนหนึ่งให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แล้วกลับไปขอเจรจาซื้อม้ากับชายชราอีกครั้ง แต่ไม่ว่าจะเสนอเงินจำนวนมากเพียงใด ชายชราก็ยังคงยืนกรานที่จะไม่ขายม้าตัวนั้นเช่นเคย พ่อค้าหนุ่มจึงได้ถามด้วยความรู้สึกไม่พอใจว่า ผมเสนอราคาให้ตั้งมากมายขนาดนี้ ทำไมท่านถึงไม่ยอมให้ม้า ทั้งๆที่ท่านก็มีม้าอีกตั้งหลายตัว ชายชรามองหน้าชายหนุ่มผู้แบกความหวังมาเต็มเปี่ยม พร้อมกับพูดด้วยท่วงทำนองที่สุภาพแต่หนักแน่นว่า เงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรื่องนี้ แม้เจ้าจะเสนอราคาให้มากมายเพียงใด ข้าก็ไม่สามารถที่จะขายให้ได้ เพราะข้ากับม้าตัวนี้มีความผูกพันกันมาเนิ่นนาน เกินกว่าที่จะประเมินราคาด้วยเงินทอง ขอให้เจ้าหยุดความพยายามไว้เพียงเท่านี้เถิด เมื่อได้ฟังเช่นนั้นพ่อค้าหนุ่มก็รู้สึกไม่พอใจมากยิ่งขึ้น เพราะเขารู้สึกว่าตัวเองเสียเกียรติเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถทำให้พ่อเฒ่าเปลี่ยนใจได้ ในใจลึกๆ เขาจึงยังคิดวางแผนที่จะครอบครองม้าตัวนี้ให้ได้ อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่พ่อเฒ่านั่งม้าตัวงามผ่านไปยังถนนสายหนึ่งที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน ก็เห็นพ่อค้าหนุ่มนอนร้องครวญครางอยู่ที่ข้างทาง เหมือนหนึ่งว่าโดนใครทำร้ายมา พ่อเฒ่าผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาจึงได้รีบหยุดม้าเพื่อที่จะลงไปช่วยเหลือชายหนุ่ม ครั้นพ่อค้าหนุ่มเห็นพ่อเฒ่าลงจากหลังม้าก็รีบลุกขึ้นแล้วเดินตรงไปที่ม้าของพ่อเฒ่าทันที พร้อมกับจับม้าไว้ราวกับว่ามันเป็นสมบัติของตน ก่อนกล่าวขึ้นอย่างลำพองว่า ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ผมจะต้องได้ครอบครองม้าตัวนี้ ถ้าท่านขายให้ดีๆ ผมก็คงไม่ต้องใช้วิธีการนี้หรอก ท่านอย่ากล่าวว่าผมใจร้ายเลย ว่าดังนั้นแล้วพ่อค้าหนุ่มก็ทำทีเหมือนจะพาม้าตัวงามเดินหนีไป โดยไม่สนใจว่าพ่อเฒ่าจะคิดอย่างไร ฝ่ายชายชราเมื่อเห็นเหตุการณ์เช่นนี้แทนที่จะตกใจตีโพยตีพายเพราะสูญเสียม้ากลับกล่าวด้วยวาจาที่เรียบๆแต่ดูจริงจังว่า พ่อหนุ่มหยุดฟังข้าก่อน หากเธอต้องการม้าตัวนี้จริงๆข้าก็ยินดีจะยกให้แต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่ง เมื่อมีใครถามว่าได้ม้านี้มาอย่างไรจงบอกเขาไปว่าข้าเป็นคนมอบให้แก่เจ้า ห้ามพูดเป็นอย่างอื่นเป็นเด็ดขาด เมื่อพ่อค้าหนุ่มได้ฟังพ่อเฒ่ากล่าวเหมือนไม่รู้สึกอาลัยในม้าที่ตัวเองบอกว่ารักนักหนาก็รู้สึกแปลกใจจึงได้ถามว่า พ่อเฒ่าทั้งที่ผมเป็นคนแย่งม้าของท่านมา แต่ทำไมท่านกลับดูไม่ยินดียินร้ายอะไรเลยแถมบอกให้ผมพูดกับคนอื่นว่า ม้าตัวนี้ท่านเป็นคนมอบให้ เหตุใดจึงกล่าวเช่นนั้นเล่า ชายชราจึงกล่าวให้พ่อค้าหนุ่มได้รับทราบถึงเหตุผลว่า จงฟังให้ดีการที่ให้บอกคนอื่นว่าข้าเป็นคนมอบม้าตัวนี้ให้แก่เจ้านั้นก็เพราะว่าหากไม่พูดเช่นนี้คนอื่นก็จะเข้าใจว่าเจ้าเป็นคนโกหกเพื่อหลอกเอาม้าตัวนี้ของข้าไปด้วยวิธีการที่ทำมาอย่างนี้ ต่อไปเมื่อมีคนล้มป่วยนอนสมอยู่ข้างทางเพื่อรอคนมาช่วยเหลือเขาผู้นั้นก็จะไม่มีใครยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเลย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะชายหนุ่มถามด้วยความสงสัยมากขึ้นกว่าเดิม พ่อเฒ่าจึงได้ตอบชายหนุ่มไปว่า เพราะหากว่าคนอื่นรู้ว่าเจ้าแย่งม้าของข้าไปด้วยวิธีการหลอกลวงไม่นานก็จะมีคนลอกเลียนแบบ จนกลายเป็นการทำลายระบบความดีที่มีอยู่ คนจะไม่ไว้ใจกันเมื่อพบเห็นผู้ตกทุกข์ได้ยากเพราะเขาจะคิดว่าคนคนนี้กำลังจะหลอกปล้นชิงบางสิ่งบางอย่างไปจากเขาเมื่อเป็นเช่นนี้สังคมก็จะเดือดร้อนมากขึ้น กระทั่งลุกลามเป็นเชื้อโรคร้ายแรงและไม่มีทางที่จะเยียวยาหรือยับยั้งมันได้ เมื่อพ่อค้าหนุ่มได้ฟังพ่อเฒ่ากล่าวถึงสิ่งที่จะตามมาเขาถึงกับถอดสีหน้าเพราะรู้สึกละอายใจ ระคนด้วยความรู้สึกตกใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเขาเป็นคนเริ่มก่อ ครั้นได้สติเพราะการพิจารณาไตร่ตรองพ่อค้าหนุ่มจึงได้ขอโทษต่อผู้เฒ่าด้วยความนอบน้อม ประหนึ่งว่าสำนึกผิดต่อสิ่งที่ตนได้ทำลงไป ส่วนชายชราก็ไม่ได้ตำหนิให้เขาช้ำใจแต่อย่างใด กลับให้ข้อคิดเตือนใจกับพ่อค้าหนุ่มไปว่า ข้าไม่ถือโทษโกรธเจ้าหรอกเพราะอาศัยความหลงที่บังใจจึงทำให้เป็นเช่นนี้ ขอให้จำไว้ว่าทุกสิ่งที่เรากำลังทำลงไปนั้นมีผลกระทบเสมอ หากเป็นผลร้ายสิ่งที่จะตามมาก็ย่อมส่งผลแห่งความชั่วช้ามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม หากเป็นความดีผลที่จะตามมาก็ย่อมควรค่าต่อการระลึกถึง เราจึงควรไตร่ตรองอยู่เสมอเมื่อจะทำสิ่งใดๆลงไป ผมจะจำในสิ่งที่ท่านสอนไปตราบชั่วชีวิตครับ พ่อค้าหนุ่มได้รับปากกับพ่อเฒ่าว่าจะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีเช่นนี้อีก หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้เดินทางเข้าสู่หมู่บ้านพร้อมกัน เหมือนกับว่ามีพ่อเดินนำลูกชายที่หลงทางแล้วพากลับบ้านที่แสนสุขของตน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรลงไปในแต่ละครั้ง สิ่งนั้นย่อมส่งผลกระทบต่อสิ่งอื่นเสมอ หากเป็นความดีงาม ผลที่ตามมาย่อมช่วยสานต่อความดีนั้นให้ผลิบาน ผู้คนได้ชื่นชมตาม และพร้อมที่จะรับมอบเพื่อต่อยอด ให้ได้สถิตอยู่ในใจของผู้คนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่หากเมื่อใดสิ่งที่เราทำลงไปกลายเป็นความเลวร้าย เพราะเราเห็นเพียงประโยชน์ส่วนตน ความไร้ค่าที่เราเข้าใจว่ามันคือสาระที่ควรจดจำ ก็จะกลายเป็นเชื้อโรคที่ร้ายแรง ที่พร้อมจะกระจายไปสู่ผู้คน และพร้อมที่จะต่อยอดเป็นความเลวร้ายที่ร้ายแรงกว่าเดิม ซึ่งหากได้รับผลคราใด ความทุกข์ก็มักจะทำให้ชีวิตบอบช้ำมากขึ้นครานั้น ด้วยเหตุนี้ทุกครั้งที่คิด พูดและทำ โปรดระมัดระวังที่จะสื่อสารออกไป เพราะทุกอย่างที่ถูกต่อยอดจากความคิด คำพูด และการกระทำของเรา ย่อมส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลง ที่รออยู่ไม่ว่าสิ่งที่ถูกทำให้ขยับเขยื้อนออกไป จะจงใจหรือจำยอม สิ่งเหล่านั้นก็ย่อมส่งผลตามมาเสมอ และอาจจะทำให้บางสิ่งในชีวิตของเราเปลี่ยนไปตลอดกาล